สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเพาะ กวักมรกตกันนะคะ โดยการใช้ใบของเขานะคะ ใบพร้อมปลูกแล้วค่ะ เราก็จะเอาดินใส่เพาะปลูกกันเลยนะคะ ดินตัวนี้จะเป็นดินสำหรับเพาะปลูกต้นไม้นะคะ เราก็ต้องรดน้ำก่อนนะคะ พรมน้ำให้ดินมันชุ่มก่อน แล้วก็ปักใบลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาก้านที่เรา ตัดเอาใบเสร็จแล้วนะคะ มาทดลองปลูกว่ามันปลูกได้หรือเปล่า มาลองดูกันเลยค่ะ เราจะปักลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่มนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เราติดตามกันต่อไปนะคะ ตอนนี้จะเป็นกวักมรกตนะคะ ที่เราชำโดยการใช้ใบชำในดินนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าน้องจะมีรากงอกออกมาหรือเปล่า ทุกคน น้องมีรากงอกออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดแล้วนะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้นะคะ ไปปลูก ต่อแล้วไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยค่ะ ว้าว ตอนนี้ก็ ออกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะดูว่าตัวนี้นะคะ เราใช้ก้านเขานะคะ แค่ก้านที่เหลือค่ะ ว่าจะติดหรือเปล่า ปรากฏว่า ตรงลำต้นนะคะ มีรากงอกออกมาค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่นะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ จะมี รากออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้แค่ลำต้นก็เพาะต้นกวักมรกตได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขางอกออกมานะคะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น กวักมรกตที่เรา ปลูกลงในดินนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าน้องเกิดไหมคะ เกิดนะคะ เราสามารถแยกกระถางไปปลูกได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลำต้นนะคะ ก็ออกรากนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่โฟกัสเลย เอาเป็นว่าคือลำต้นก็สามารถเอามาเพาะได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาออกรากด้วยค่ะ สามารถไปขยายพันธุ์ได้เลย โดยใช้ลำต้น นี่นะคะ ใบก็เอาไปขยายได้เลยค่ะ
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใคร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ